ครับ สวัสดีครับ มาพบกับ mynaliga Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนาฬิกา SEIKO Street Fighter นะครับผม เป็น Limited Edition มีทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เรือนนะครับ ก็ Street Fighter เนี่ย ได้ Collab กับ SEIKO ไม่ใช่สิ SEIKO Collab กับ Street Fighter นะครับผม จัดทำนาฬิกา ให้มี character ของนาฬิกาเนี่ยตามลักษณะของตัวละครในเกม Street Fighter นะครับ ตัวที่ผมถืออยู่ก็จะเป็น ตัวของเคนนะครับผม ก็จะสังเกตเห็นว่า สายของเขาเนี่ยจะเป็นสายสีแดงนะครับ พร้อมกับหน้าปัด สีดำนะครับ ตัดกับขอบ bezel ที่มีตัวเลขเป็นสีแดง นะครับผม แล้วก็มีเม็ดมะยมสีทอง แล้วก็ขอบ ตรงนี้ก็เป็นสีทองนะครับ ตัวเรือนมาพร้อมกับตัวเรือนสีดำนะครับ ตัวเรือน ทำจากวัสดุ stainless steel นะครับผม แล้วก็เป็นนาฬิกาอัตโนมัตินะครับ ใช้เครื่อง ซี อาร์ สามสิบหก ซึ่งสำรองพลังงานได้ทั้งหมด เจ็ดสิบ ชั่วโมงด้วยกันนะครับ แล้วก็นาฬิกา เรือนนี้เนี่ยสามารถกันน้ำได้ถึง สองร้อย เมตร นะครับผม ขอบเนี่ยสามารถหมุนได้นะครับ หมุนได้ หมุนได้ทางเดียวนะครับ เม็ดมะยมเป็นเม็ดมะยมเกลียว นะครับ ต้อง อ่าขอโทษทีนะครับ เม็ดมะยมไม่ใช่เม็ดมะยมเกลียว ดึงออกได้เลย นะครับ สายเนี่ยก็เป็นสายผ้านะครับ แต่ว่าข้างหลังนี่จะเป็นหนังนะครับ ฝาหลังเปลือย นะครับ โชว์กลไก ของนาฬิกาเครื่อง automatic นะครับ แล้วก็จะสลัก serial number ตรงนี้นะครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย กับ เจ็ด เจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับ นี่คือนาฬิกา SEIKO นะครับ Collab Street Fighter ตัวละครชื่อเคนนะครับ สำหรับผมแล้วเนี่ย สวยงามมากๆนะครับ ซึ่งตอนเด็กๆเนี่ยผมก็ เล่นตัว Street Fighter Ken อยู่นะครับ มันก็ตาม character นะครับ เคนก็จะใส่ ชุดสีแดงนะครับ คาดเอวสีดำ นี่ก็ตรงตาม character เลย แดงเดินด้ายดำตัวเรือนดำ นะครับ แล้วก็ มีเม็ดมะยมสีทองกับขอบสีทองทำให้มันดูหรูหรามากยิ่งขึ้น นะครับ ตัวนี้ก็ออก เพิ่งออกมา เดือนกันยาปี สองพันยี่สิบ นะครับ เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลย เราก็เอามารีวิวกันเลยทันที ไม่รอช้านะครับผม นี่คือ นาฬิกา SEIKO Street Fighter Limited Edition เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เรือนนะครับ มี เส้นผ่านศูนย์กลางที่ สี่สิบ มิลนะครับ แล้วก็ความหนาอยู่ที่ สิบสอง มิลนะครับผม สวยงามจริงๆนะครับ โอเคครับ ก็จบแล้วสำหรับการรีวิว นาฬิกา SEIKO Street Fighter นะครับ ถ้าเกิดใครชอบ ใครถูกใจก็กดไลค์กดแชร์เข้ามาได้นะครับ แล้วกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ